เอา
สวัสดีครับพี่น้องครับยังอีก
ยังไม่ได้นับอีกรอบ
ยังไม่ได้นับอีกรอบ เอาพี่น้อง
ยังลูกยังปิดไว้ก่อน
เดินคน ดูผลงาน
กระดึกโตนศาสตร์มายูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์เมียกับลูกโกรธให้เวลาเถียงกัน เมียก็จับโยนลงพื้น
ไม่ได้โยนใส่ลายป้ายสีนะเนี่ย
แล้วใครทำ
มันตกเอง นี่คือการใส่ลาย
อันนี้คือคราบเหมือนน้ำลายคืออะไรรู้ไหม
คืออะไร
เอากาวทาท่อ PVC มาทามันไม่อยู่
เออ
ก็เลยต้อง วิ่งออกไปซื้อกาวตาช้าง ก็เลยไปเจอนี้อยู่เซเว่น ก็เลยจัดมา399 บาท ให้ไป400ทอนบาทหนึ่ง
ลด ไม่ลดเลย ปกติมัน499 บาท
อันนี้นะ
พนังไงปกติไม่เห็นเราอันเขียวๆกลมๆอ่ะนี่แหละพ่อใหญ่เพชรตาแตก
399ไม่ใช่499
ปกติจาก499
ตาไม่เห็นหุ่งเลย
มาเถียงกูอยู่
โอ้ปกติ 500แต่ก็ใจเขาเจ้าไป399
โอ้ยเนาะ
บาทก็หาที่ตังค์เลย โอเคพี่น้องเอาก่อนที่รีวิวตัวนี้แล้วว่าไปจะฆ่านี้กัน มันยังข้างผมขึ้นนับเลขเนี่ย
เนาะเพิ่นอบมาม่าเพิ่น
โอ้
จับเวลาแม่บอกให้จับเวลา แม่มาม่า
แม่เห็นปะแม่เห็นว่าเอิญเหรอเห็นปะ
ไปเอาช้อนมาช้อนอยู่ไหน จะเอ ไปเอาช้อน
เปิดมาต้องระมัดระวังเรื่องพี่น้องก็ย่านยากเลยนะ เอาแต่กี้มันมีแบบเป็นอันนี้จุกของที่ขาดเลย
โอ้ยเนาะเขามีเข็ม
งอสมัยตะกี้มันเป็นแบบเป็นหูเป็นมีหูที่มองหนีแพงเอาอะไรกัน
วางไว้ดีๆระวังลูกเหยียบ
เออคนเงียบอยู่แล้ว เป็นเย็นๆคนละอย่างมันติดมือข่อยไม่ออก
บีบลงไปแล้วนะบัตรยานมันเบิด
มันนี่ติดลงไปใส่แป้งครับมันนี่ใส่กันเป็นบ้าบ่ เออมันถือแป้งครับมันนี่ใส่กันไปติดเลยเนี่ย ใจเย็นๆ ใส่ละไล่ได้แล้วพี่น้อง
มันจะติดอยู่ป่ะจับไปดีๆ โลโลเนาะ ภาษาตกเนาะต่ำๆหนึ่งก็แตก
ก็ พยายามติดมือข่อยก็ยากที่สุด คันมันบ่เสียข่อยจะเอาติดใส่กันจังซี่เด้อ
ติดตาเจ้าหันเมียน ติดปากพร้อม เว้าเป็นโพด รำคาญ ปากสะมะแจ๊ะ คือเขาว่าหั่นแหละ พูดมากปากมาก เดี๋ยวนี้เฮียนเว้าเป็นปากเป็นเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ แต่กี้บ่เห็นเว้าเป็นปานนี้
เดี๋ยวคนถือกล้องเดี๋ยวก็ปากมีสี
ปากมีสีมันเป็นได สีหยัง
สีแดง
ย่านบ่เหิงเลย ลองมึงดู เออ เว้าเป็นติดปากใหญ่ๆ เจ้าหั่น
พี่น้อง ทากาวแล้วก็เป่า <laughs> คันมันแห้งแล้วมันสิใส่ได้เลยพี่น้อง เสียดายนะ แต่กี้ข่อยเคยมีอันหนึ่งเนี่ย แต่มันหักอยู่ในก้นลึกกว่านี้ อันนี้มันหักอยู่ปลายมันโพด แล้วมันสิอยู่ มันสิคงทนทำใดบ่รู้เนาะ มันอยู่ปลายโพด มันหัก ความหมายคือว่ามันหักขึ้นมาสูงโพด ถ้ามันหักลึกลงไป พอได้เอานี่ซุบลงไปได้ แล้วทากาวมันสิอยู่แน่นขนาดเลยเด้ อันเก่าข่อยแต่กี้มันหักอยู่ใน แล้วซุบเข้าไป แล้วเทกาวใส่ มันแน่นตึกเลย แต่อันนี้มันหัก เป่ากาวให้มันแห้งพี่น้อง อันนี้ก็ อันนี้พี่น้องเอ้ย เปิดฝากับบ่เปิดให้มันออก มันมีสองล็อก นี่ นี่ มันมีสองล็อก บัดเฮ็ดล็อกเดียวเราก็เลยเอาทาเลยนะ ตามที่จริงมันก็เฮ็ดจังซี่ก็ได้ ถ้าหมุนออกมาแล้วก็เลยทาเลย เอา ทาเข้าไปอีก เอา พี่น้อง เก็บไว้ เอา มันก็เริ่มสิแน่นแน่แล้วล่ะ เริ่มแน่นแน่แล้ว เอา วันนี้ขอสิมารีวิวอันนี้ได้อบัดทีนี้ เบิ่งมันเป็นจั่งใด อันนี้ก็เป่าไว้นี่ล่ะ ใส่มัน โอเค <laughs> จะได้ต้นเนาะพี่น้อง โอ้ ติดไม้ข่อย ติดไม้ข่อย อันนี้เอามา อันนี้สอดไปนี่เลย เดี๋ยวมันจะไปหาติดอย่างอื่น อันนี้เข็มหมุด เข็มหมุดเสียบมานี่นี่เลย เข็มหมุดเข้าไว้ในนี่ เอากาวทาช้าง เอาเบิ่งอันนี้พี่น้องบัดนี้ มันคือบ่าวเพชรว่านะ มันหักไป คันแม่นมันหักเข้าไปข้างในมันสิคักกว่านี้ อันนี้ เอ้ย พี่น้อง <laughs> ได้ใหม่แล้ว 399 บาท ในถุงมีอะไรให้บ้าง มีใบคู่มือมาด้วย มีอันแบบเป็นแบตเตอรี่แบบกดได้พร้อมเลยพี่น้อง เนาะ มันก็สิไคกว่าตัวนี้อยู่ดอก โอ้ มีถุงมาอย่างดีเลย โอ้ พี่น้อง โอ้ย สวยมาก ก็จะมีถุงนี้ก็เก็บไว้ ทางพุ้นก็กินมาม่าพี่น้องเอ้ย อยากกินให้กิน มีอันนี้ด้วย ที่รองรับรีโมท ไหนเนาะ ข้อยก็คันได้เคยใส่จักเทื่อ รีโมทพุ้นนะ เด้อพี่น้องเด้อ คนคันได้เคยใส่เด้อตัวนี้เด้อ มันก็แกะออกมาบ่ นี่ยึดอันเดียว พี่น้อง มันก็อย่างนี้บ่ อันนี้ก็ลายนอน อันนี้ลายขวาง อันนี้ลายอัน เวลาเราถ่ายลายนอนเนาะ อันนี้ลายตั้ง ส่วนเอาขาออก ออกยังไงนะพี่น้อง โอ้ หมุนนิดนึง นี่ เอาขาตั้งได้ พี่น้อง บายบาย ว่าซั่นว่า <laughs> เพิ่นเห็นพ่อถือ เพิ่นนึกว่าพ่อถ่ายกล้องไปหาเพิ่นนะ พี่น้อง อันนี้ก็กวนนะ โอ้ ที่ดึง โอ้ แบบง่ายๆเลย ตอนนี้แบบดึงออกจังซี่เลยตัวพี่น้อง โอ้ ได้ยาวเลยนะคนน่ะ โอ้ ได้หลาย โต ดึงกางขาออกกันได้บักหลายเติบ ดึงได้ยาวอยู่พี่น้อง บักสูงเลย เอาพี่น้องวันนี้มาเป็นที่มายืดให้เบิ่งเด้อ ใครมีความยาวเลยพี่น้อง
ยาวก็ถ้ามันล่มก็ล่มคือเก่าแบบนี้มันบ่ดีดอก
เอามันกลับไม่ได้เข้าไปเที่ยวฟรีเวลาไปเที่ยวเขาเที่ยว
เป็นไม้เซลฟี่เหรอ
เออเวลาไปเที่ยวภูเขาบางทีเขาใหญ่หน้าผาบางทีเขาก็เดออกตะกล้องมันนี่ออกไปนะ ดูเซลฟี่กันกันนะ เตะหัวพี่น้องแล้วก็เห็นสี่ขามัน นี่มันก็จะเปิดแนวมันใหม่อยู่นี่
เวลาเก็บดึงถึงหัวบ่
นี่
เนาะ
นี่
เอาลงพอดี
เอาลงพอดีกัน
ลงอีก ลงอีก แล้วใส่กล้องแล้วใส่ไง
ก็นี่ไง นี่เอามือถือให้ลองเลยที่แบบ
อยู่น้ำลูก
ก็ถ่ายเลย มันก็ดีกว่าตัวเล็กอันนี้เพราะมันยาว เวลาไปนอกไปอะไร กินข้าวในบ้านสะดวกสบาย นี่จะเอาขนาดนี้ก็ได้ เอาขนาดนี้ก็ได้เวลาเก็บก็ นั่นนี่ก็ค่อย
โอ้ยตาห่างไป
เออมันหลุดเข้าไป โอเค เวลามาจบโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ